วันเกิดน้องโอโต้นะคะ วันนี้ตาลมกำลังจะจุดเทียนอยู่ อ้าว Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you อีกหนึ่งรอบ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดนะคะ น้องโอโต้นะคะ
เอาจุดจุดอีกจุดอีก
น้องโอโต้ได้กี่ปีแล้วน้องโอโต้ ได้สิบสามปีครับน้องโอโต้ฮะ ได้สิบสามปี
ให้ให้มีนาเป่า
สุขสันต์วันเกิดน้องโอโต้ได้สิบสามปี
ไปเป่ากับพี่ไหม เป่าไหมไปเป่ากับพี่ไป
อ้าวอยากพี่เราผู้อยากเป่าบ่เดี๋ยวอยากเป่า มีแต่คนอยากเป่าเลยนะคะ You Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you วันเกิดไอ้ายแต่ว่าน้องเป่าบ่เนาะเอา